สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับผมนะฮะเกมมี่นะ,ะในที่สุดเราก็เจอเทพโจดไ้้ร <c oughs> ูจคุณได้ยินประวัติเกี่ยวกับคง,ง,ง,งเบ่งคงเบ้งคุณจําทุกคนชา,กชาวโลกชาวโลกจําคงเบ่งคนนี้ได้หรือเปล่า <c oughs> นี่แหละคงเบ่งขอบคุณมากนะฮะแล้ววันนี้จะมีอะไรจะพูดไม่มากมายนักนะสำหรับคนอย่างผมคงเบ่งตำนานแห่งคงเบ่งพระพุทธเจ้าผมตัดสุนชอบได้โดยพระองค์เอง เอาละผมจะบอกให้นะการใช้ชีวิตทางธรรมหรือว่าทางโลกกนะรักษาความสมดุลของธรรมชาติแล้วก็ความบริสุทธิ์เอาไว้แล้วจะก็จะเจริญรุ่งเรืองทั้งโลกพิาศาจมารพ่ายแพ้ตกนรกหมกไหมไปหมดทั้งโลกไม่มีอาญีการในโลกอีกเลยอาญีการนักโทษทั้งหลายมันเป็นพวกที่ทาร้ายประชาชนของเรามันเป็นนักโทษนั่นแหละอาดากาลทาร้ายประชาชนขอบค,ครับนะฮะอันนี้คือการเกิดแนะนำวันนี้มีคําถามเยอะแยะเลย เอาคำถามแรกก่อนนะฮะอยู่ยังไงกินยังไงถามซ้ำอีกทีปกติวัน,ว,นวันหนึ่งเนี่ยกินข้าวกินไรไหมผมไม่ค่อยจะทานข้าวมากนะฮะไม่อะปงสังขารจริร่รทำวิปัสสนากรมรมฐานจงกลุม่มแล้วก็ใช้ทิเนเนยน้ำแข็ง,นเ,นขงเป็นการอาบน้ำเส้นเลือดขอ้างเรืออาบน้ำสมองข้างในข้างในแต่ถ้าเราหนักเกินไปก็เป็นพิษนะ อย่างเช่นแต่เราต้องทําอะไรให้มันถูกต้องนะอย่างเช่นเราอาบน้ําข้างนอกเราก็ต้องปิดให้มิดชิดแล้วเวลาเราที่อาบน้ำข้างในเราก็ต้องปิดให้มิดชิดการอาบน้ํานี่อย่าเปิดเผยมันไม่ดีอ่ะข้าวไม่กินกินไหมข้าวไม่ค่อยออแล้วลจานปกติกินข้าวกับอะไรก็กินสวมากกินข้าวเหนียวแล้วก็ไก่มังที่ก็นั่งกินผัดกะเพราบ้าง จานเดียวผมก็อิ่มคือคือคืออิ่มทั้งวันเลยก็อาจจะมีกาแฟบุหรีน้ำเย็นขนมเนีย่ยอยู่อย่างนั้นทุกวันอ่ะคำถามต่อไปมีคนฝากมาถามว่าชอบวงวงแบบวงวงดนต,ตรีอ่ะของไทยอ่ะชอบวงไหนเป็นพิเศษปะวงดนต,ตรีของเมืองไทยเนี่ยนะ ผมชอบเดีวรันโปรเจกต์กับคาราบาวเดีวรันโปรเจกต์กับคาราบาวนะฮะก็อย่างคลิปที่สามนะฮะที่เทพโจได้ร้องเพลงให้ฟังนะฮะเพลงอะไรนะอย่าหยุดยัง้ง่านะฮะรู้จักบอดี้สแลมไหมบอดี้สแลมผมเคยได้ยินผมรู้จักอยู่แต่ผมยังไม่เคยดูคอนเสิร์ตเขาจริงๆสักครั้งส่วนมากผมจะเก็บตัวอยู่นี่ตลอด ไม่ยอมเปิดเผยตัวไม่ยอมเดินทางไปไหนมาเพราะมันดันตลาอยแล้ววงวงวงฝรั่งวงสากลที่ที่ที่ชอบที่สุดอะ่ะเอาที่สุดเลยนะที่สุดเลยเหรออ,อันนี้ผมคิดสักหน่อยนะคิดสักหนึ่งนาทีนะอ่าผมให้คำตอบได้แล้วนะ Aerosmith b o อันนี้ชื่อรายการเรานี่ยมาละศิลปินที่ผมชอบที่สุดในโลก แล้วก็สตีฟไวในในวันนั้นบอกว่าชอบสกอร์เปียนไงสกอร์เปียนนั่นคือมืออ่ามือเบสของอดีตมือเบสของวงสกอร์เปียนไมเคิลแชงเกอร์มือเบสด, er. ดับหนึ่งของโลกเป็นมือเบสให้กับสตีฟไวแล้วก็เอริสมิดั่นแหละตัวแทนจากเดสกอร์เปียนใช่หรอแชงเกอร์ er. มือเบสดับหนึ่งของโลกไม er. เคิลแชงเกอร์ไปเล่นเบสให้กับไมเคิลแจ็คสันเล่นเบสให้กับสกอร์เปียน เล่นเบรทให้คับสันธนาเล่นเบรทให้คับแอรโรสมิธเล่นเบรทให้คับสตีฟไวเล่นเบรทให้คับกานิโลเซตเล่นเบรทให้คับวอนฮาร์เลนทำไมเล่นหลายวงจักเลยเขาเขาเขา,เขาว่างมากขนาดนั้นเลยเขาเป็นมือเบรทอันดับหนึ่งของลูกเขาสามารถเป็นผู้นำนำลุ้นทีทั่วร์โลกได้มือเบทต้องนหนักแน่นที่สุดสุขุมที่สุดรอบขอบที่สุดแล้วชัดเจนที่สุดคุม เวคุมการเวลาของบทเพลงในแต่ละบทเพลงซึ่งถ่ายทอดออกมาโดยธรรมชาติซึ่งทําให้ชาวโลกได้รับรู้ว่าธรรมชาติสวยงามมากมายขนาดไหนชนใดไม่มีดนตรีการในสันดานเป็นคนชอบคนนักโทษอุกชกันใครที่ไม่มีดนตรีในหัวใจนี่ถือว่าเป็นนักโทษเลยเหรออาเดียกอนวิถนมีคนจริต นะฮะทุกวันนี้คุณฟังเพลงเลตดตติมทำลายประชาชนด้วยนั่นแหละนักโทษอาชญากรทำลายประชาชนอ๋อคำถามมันชักจะตึงเครียดเกินไปนิดนึงมันอ่าอ่าอ่าโอเคเ<ม>อางี้มีคนฝ่ามาถามให้คำนิยามกับคำสองคำคำว่าโลกสวยเข้าใจคำว่าโลกสวยไหมอ่าขอคำอธิบายหน่อยโลกสวยนี่หมายความว่าไง โลกสวยเหรอคำพีศาสนาของศาสดาอีกของลูกน่าละโลกสวยที่สุดในโลกอันนี้คือโลกสวยที่เรามีน้ำมีน้ำน้ำรับประทานมีไฟสองแสงสว่างมีทุกสิ่งทุกอย่างมาจากพระท่านประทานให้น,น,หน่าละ โลกสวยที่สุดในโลกพระท่านประทานให้ทุกคนในโลกพระสฆง์องค์เจ้าอันนี้คือโลกสวยนะฮะอีกคำหนึ่งดรามา่าคำว่าดรามา่าดรามา่าเราเป็นนายแพทย์เป็นนายแพทย์อ่ะด็อกเตอร์แพทย์นายแพทย์ระดับด็อกเตอร์ดรามา่าดรามา่าเป็นนายแพทย์ระดับด็อกเตอร์ นายแพทย์ของเป็นนายแพทย์ของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาจอร์จบุชเสือกาจิตปวนจอร์จบุชใช่ใช่ดราม่าคือนายแพทย์นายแพทย์ของประธานาธิบดีจอร์จบุชอืมนะฮะดราม่าแปลว่านายแพทย์วันไหนใครดราม่าแปลว่ามึงเป็น นายแพทย์นะฮะใช่เหรออันนี้เดี๋ยวเดือนหน้านี่จะมีคอนเสิร์ตแบบเป็นดีเจแต่ก่อนเขาร้องเพลงนะฮะแต่ก่อนนี่เป็นนักร้องวงนี่แบบชาวร็อกดังมากคุณอาจจะเลิกฟังเพลงร็อกไปแล้วตอนนั้นนะฮะตอนนี้เป็นดีเจเปิดแนวดับสเตปรู้จักดับสเตปไหมดับสเตปเหม ผมจะไวเล่คกดสกูลดับสเต็ปนั่นคือรอสจวดโอเคโอเคดับสเต็ปนะฮะรู้จักสกิลเล็กไหมสกิลเล็กสกิลเล็กเอางี้อาจจะไม่ชัดเจนนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเพลงแล้วก็เปิดรูปภาพของเขาให้ดูแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวกลับมานะฮะ Oh yeah, yeah. เปิดรูปของสกิลเลกและก็เพลงของสกิลเลกให้กับเทพโจฟังนะฮะเราจะมาฟังความรู้สึกนะฮะที่ได้ฟังเพลงอ่ะ <Skill Lake S 2> จะพูด <Lake. S 2> ในแง่ที่มันเข้าท่าหน่อยนะ,ะที่มันพอสมควรที่มันถูกต้องนะผมจะพูดให้ฟังนะสกิลเลกนี่หมายเขาว่าอย่างไงผมจะพูดให้ฟังเดี๋ยวผมใช้เวลาสักคิดสักู่เมื่อกี้ผมเลยเลือก,อก,อก,อกน้อยเนะี่ยเมื่อกี้คิดออกแลนะ้วเนี่ย ิเล็กอ๋อผมรู้แล้วผมนึกได้แล้วนะหัวหน้าวงของสกิเล็กนะออซีออสบออดหมอผีแมวเก้าชีวิตออซีนั่นแหละออซีบอปาชอมดแมวหมอผีแมวเก้าชีวิตออซีออสบอนั่นแหละอย่างที่ทใช่เหรอใช่เลยนั่นแหละหัวหน้าวงสกิเล็กแหะ ออซีออสบอนคือหัวหน้าของสกิลเลกพอหมดหมอผีออซีแมวเก่าชีวิตในขณะที่ผมหมอผีเอ็กโซซีแบทแมนอ่ะอันนั้นคือสกิลเลกใช่ไหมสกิลเลกนะฮะสกิลเลกนี่เล่นดับสเต็ปหมอผีแมวเก่าชีวิตออซี่กับสกิลเลกนี่อัมตะนิรันการอัมตะนิรันการล็อกล็อกอัมตะนี่รันการล็อกเขาเข้าหน้าเหมือนผมไหม คุณเป็นลูกชายจอเลนนอนผมเป็นเต่าทองคนที่สองคุณเป็นนักร้องผมร้องจากคุณผมเป็นลูกชายของจอเลนนอนเป็นนักร้องนําคุณเป็นลูกชายจอเลนนอนผมเต่าทองคนที่สองทุกครั้งที่ประชาชนเห็นผมหรือว่าแฟนเพลงเห็นผมผมจะต้องถือบุหรี่ทุกครั้งนี่คือสัญลักษณ์ประจำตัวของผมนี่ยเต่าทองคนที่สองคุณเป็นนักร้องนำหนึ่งคุณเป็นลูกชาย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวสี่สี่เต่าทองมีใครบ้างพูนเดี๋ยวด้วยเอเอาใบเอาใหม่ไล่ใหม่สี่เต่าทองมีใครบ้างมีคุณลูกชายจอร์เรนนแล้วผมลูกชายฟาสิลิกิตไม่เอาไม่เอาอ้าวลูกชายชาวนาเดี๋ยวมีมีมีผมมีคุณแล้วมีใครอีกอสองคนแล้วก็คนที่สามอำเภอลำพูนคนที่สี่กบเปูแบ็กเฮดนี่แหละสี่เต่าทองอันนี้คือเดอะบีทเทิลเดอะบีทเทิลละนี่แหละเดอะบีทเทิลละ ใช่อะใช่อันนี้เรื่องจริงนี่แหละเดว,วิเทอสีเตาทองล่ะนามสกุลผมสุพรรณนนะสมบูรณ์สุพรรณไปว่าทองเน่ยเกิดปีจอวันอาทิตย์เนะ่ะตรงกับเมืองจีนเมืองจีนถือเป็นปีเต่าทองอนี่แหละสีเตาทองมีคุณมีผมอําพลปูปแบกเฮ็ดสีเตาทองคุณเป็นนักร้องนําผมเป็นมือให้กันตำแหน่งอะไรดีแล้วเราค่อยสุกันอีกทีหนึง่งอ่าให้คิดผมจะใช้ผมจะเล่นตำแหน่งอะไร คือคือเล่นได้หมดเลยผมคิดว่าผมควรจะเล่นนานนานไปแล้วกีตาร์ที่เป็นกีตา,าร์ที่ไม่มีเอฟเฟคเป็นกีตาร์ที่ไม่มีเอฟเฟคก็คือไม่ต้องใช้เอฟเฟคเสียงคลีนอย่างเดียวเลยคลีนอย่างเดียวโอ้แล้วเวลาท่อนโซโล่แบบบาดๆอย่างนี้ ไม่ต้องไม่ต้องเอฟเฟกต์เหรอไม่ต้องเด็ดเด็ดธรรมชาติธรรมชาติไม่มีการแต่งแต้มหรือว่าเติมสีสันอะไรมากกีตาร์ที่เล่นด้วยเสียงคลีนนี่คือสุดยอดแล้วไม่ต้องแต่งเติมอะไรไม่เป็นมายานั่นคือความถูกต้องคนงโลกของสีเต่าทองความยิ่งใหญ่ของสีเต่าทองเดอะบิทเทอเทพเจ้าล็อกแอน์ลูน,นผมจะไม่ใชเอิฟเฟกเลยจําเป็น,น,นดนตรีอัมพลำพูนเป็นมือเบสอัมพลเะพ่อมือขวา อัมพล,ลำพูนจะของตำนานวงไมโครและปูแบ็กเฮดเจ้าของตำนานยูเรเนียมอัสอโตรหันจนขึ้นมาเป็นแบ็กเฮดแบ็กเฮดแล้วแล้วปูแบ็กเฮดนี่เล่นอะไรในวงปูแบ็กเฮดเล่นก้องอ๋คอ,อคุณเล่นกีตาร์ที่ไม่มีเอฟเฟกไม่มีเอฟแล้วก็ปูแบ็กเฮดนี่มือก้องมือก้องแล้วก็อัมพลเล่นเบสอัมพลเล่นเบสคุณเป็นนักร้องนำอ๋อผมร้องนำโอ้นี่เราเราคือสีตาทองเหรอนี่และสีตาทองสีตาทองนะฮะ Uh. Okay You are my cinema I could watch you forever Action, thriller I could watch you forever You are my cinema A Hollywood treasure อะเมื่อกี้เปิดรูปให้ดูเปิดรูปที่มีคนเอารูปคุณไปแบบตัดเป็นรูปจันเจาเป็นอ่าอินเดียนาโจนะฮะแล้วก็มีจินซีด้วยแล้วก็มีเจมส์บอน์นะฮะรู้สึกยังไงชอบไหมคิดนานสหายกับ ชาวนาเมืองไทยราชนีชาวนาเมืองไทยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวถามว่าชอบหรือเปล่ารูปที่เปิดให้ดูชอบไหมชอบมากชอบมากนะฮะอ่ะคุณอยากเป็นอะไรอีกเผื่อจะมีคนทํามาให้ดูอีกผมจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเจมส์บอนด์ขอบคุณคนที่ตัดรูปเจมส์บอนด์มาด้วยนะฮะควอนตัมอฟอทินเนอร์เจมส์บอนด์ศูนย์ศูนย์เจ็ด พยักไหลเหนือเมฆมือจุลกรรมปิดพลานเจมส์บอนด์สุสุจิตอ่ะเจมส์บอนด์เอาเดี๋ยวข้ามไปคำถามอื่นอ่ะเจมส์บอนด์เจมส์บอน,บอนกลับมาเรื่องเจมส์บอนใหม่เมื่อกี้ตัดนะฮะตัดไปนิดหนึ่งอ่ะชอบเจมส์บอนด์ก็น่ยผมเป็นลูกชายคุยร,ริสเบตราชินีอังกฤษพ่อผมสันตรรัวพ่อปาชนปอนทีสอง มานครลอนดอนอังกฤษสะพานข้ามแม่น้ำานอยนิวยอร์กสหรัฐผมเกิดวันที่สองตอนฟ้าสางพอดีทูนายนเจ้าของสพานข้ามแม่น้ำานนยเราตกลงคนเกิดที่ลอนดอนหรือคุณเกิดสะพานอะไรยังไงผมว่าคลอดที่สพานพุทธสพานพุทธอยู่ขอนแก่นเหรออยู่ขอนแก่นสพานพุทธนั่นแหละชัวร์นะ เคชายแดงของเขตชายแดงขอนแก่นขอนแก่นติดชายแดนด้วยเหรอนั่นแหละเขตชายแดงขอนแก่นคุณคอดที่ไหนนะสะพานพุทธสะพานพุทธสะพานพุทธอยู่ที่ขอนแก่นนะฮะผมเกิดวันาพายใุใหญ่ที่สุดในโลกคลอดที่สะพานพุทธแล้วสะพานพุทธที่กรุงเทพนี่ของปอมเหรอผมคลอดออกมาเดินบนดอกัวได้เจ็ดเก้าไม่ใช่และไม่ใช่และอันนั้นไม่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 ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่บอกว่าอย่าพูดเรื่องที่มัน อย่างนี้ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวไปตัดอ้าเราเปลี่ยนคําถามกันมีคนฝ่ามาขอหวยด้วยคุณเข้าใจคําว่าหวยไหมรู้จักหวยไหมไม่ได้ไม่เสียนะลอตเตอรี่รางวัลลอตเตอรี่เราซื้อลอตเตอรี่นี่ไม่ได้ไม่เสียแต่ว่าถ้าคุณเดือดร้อนสวัสดิการสังคมช่วยคุณได้น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าประชาชนก็ต้อง ถูกต้องเปะะ็นราศรีเต็มขันคุณคงเข้าใจนะเป็นเงินที่คอยช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ยากคุณจะหวังเอาแต่ได้ไม่ได้หรอกคุณต้องเสียสละเอางี้ผมขอเลขสักสามตัวที่คุณชอบที่สุดตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้าผมให้คุณพูดสามตัวเลยเพื่อมวลมนุษยชาติเล,เลขสามตัวนี้มันจะถูกหรือผิดผมไม่ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามีคนฝากขอมาคุณพูดเลขสามตัวออกจากปากคุณมาเลย หนึ่งสองสามเอางี้เลยเหรอแก้วสามประการหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามคือแก้วสามประการอันนี้คือเลขที่ชอบที่สุดแล้วเหรอเป็นเลขที่สวยที่สุดในโลกแล้วหนึ่งสองสามใครที่ซื้อหนึ่งซื้อเลขในลอตเตอรี่หนึ่งสองสามแล้วเกิดถูลอตเตอรี่วันนขึ้นมาคุณ พระราชาธนเหรียญสัญญบัตรเศริยุทธแห่งผู้นำผมว่าผู้ตรงตรงเหมือนสมเด็จโตนั่นแหละอ่าไม่อ่ะอ่าโอเคเอ้ยไม่ต้องเดี๋ยวคนเออเอามีมีชุดมีชุดโอ้ใส่สองชุดวันนี้เขามีชุดมาโชว์ด้วยอ๋ออันนี้เป็นแฟชั่นคือเป็นผู้นำแฟชั่นซินแบท จะใช้สินแบตสุดยอดมีแรงบันดาลใจไม่เวลาแต่งตัวนี่ไปเอาเอามาจากไหนแรงบันดาลใจดูจากที่ไหนหรือยังไงนี่เลยอาลยามีลายศาสดาที่ห้าของลูกสินแบตะจนไผ่หลายภาคแล้วฮะอันนี้คืออันนี้เอาชุดจากไหนมาใส่อ๋อซื้อของผมมาตามเรื่องตามลั <laughs> เออนะฮะมันเป็นมันเป็นแฟชั่น มัน<ไ>เป็นไป,ไปเองโดยธรรมชาติอันนี้ถ้าเกิดมีคนแบบฝากเสื้อผ้าเอามาให้คนเนี่ยคุณจะใส่เสื้อผ้าที่เขาฝากมาให้คุณไหมผมคิดว่านะ <Okay. S 1> ควรจะเป็นชุดดนตรีร็อกหรือเปล่าถ้าเกิดใครจะเอาชุดมาให้เทพโจขอเป็นชุดชาวร็อกใช่ไหมชาวร็อกชาวร็อกชาวร็อกต้องสีอะไรชาวร็อกสีดำสีดำต้องต้องสีดำเพราะเทพโจเป็น สีดำสลับแดงร็อกอสีอื่นไม่เอาอสีอื่นไม่ใช่สีอื่นไม่ชอบแล้วที่ใส่อยู่นี่มันดำตรงไหนนะเนี่ยอ๋อนนี้เหรอสิ้นแบบตอนเล็กๆอ่าตอนนี้ยังไม่เป็นชาวร็อกนะตอนนี้แต่งตัวแบบเจมบอลเจมบอลแต่งอย่างเี้แต่ผมโตขึ้นมาผมก็ชุดชาวร็อกสีดำสลับแดงก็คือว่าไอรสมิีสีแดง สตีฟวายสีดำนี่ผมจะแต่งตัวอย่างนี้ถ้าจะหาเครื่องแต่งตัวไ้ผมขอให้เป็นอย่างนี้ชาวร็อกชาวเฮฟวีชาวร็อกตำนานแหง่งอินเดแดงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกชาวร็อกอินเดแดงเออเนะฮะตอนนี้รู้สึกคำถามเราจะหมดแล้วมั้งมีไอ มีคำอะไรแบบเด็ดๆจะฝากถึงคนที่ติดตามคนอยู่ไหมในภาคที่ห้าอ๋อได้เขอเวลาหนึ่งขอเวลาครึ่งนาทีสามสิบวินาทีอ่าสามวินาทีนะฮะสามสิบวิสามสิบวิอ่าดดนะยังไม่ถึงเลยไม่ต้องถึงผมคิดได้แล้วถ้าคุณจะหลังน้ำตาอ ผมคิดว่าคุณตัดสู้ชอบโดยพระองค์เองจะไม่ดีกว่าหรือคำคมของผมผมคิดขึ้นมาเองจากฟังแล้วปฏิบัติถ้าคุณคิดว่าคุณเสียใจคุณเศร้าในชีวิตคุณจรังนะคุณรังน้ําตาผมคิดว่าคุณตัดสู้ชอบได้โดยพระองค์เองดีกว่านะ,อะโอเคนะะสุภาษิตของผมในวันนี้ขอบคุณมากนะฮะก็วันนี้ก็คิดว่าน่าจะเพียงพอแล้วนะฮะสำหรับ ภาคที่ห้าสำหรับใครที่ติดตามดูอยู่วันนี้หวังว่าจะชื่นชอบกันนะฮะรู้ไหมว่ามีคนรอดูอยู่เยอะมากเลยภาคหาเนี่ยรู้ไหมภาคที่ห้าเหรอหลวงพ่อโจไงเป็นหลวงพ่อโจและวะ้วเหรอ่สิทสธิ์เอกโพธิสุัอ๋อเราเลี่ยงเรื่องศาส,สนาดีกว่านะฮะ ขาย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 กูมึงหลักศิลาจจรึกการปราบปามพม่าจนพม่าถอยทับพ่ายแพ้ยับอ่าโอเคอุงหงสาวดีของคนไทยที่พม่ายึดนเรศวนได้จันานไงไปไม่ไม่ไม่มไมไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเรื่องการเมืองไม่เออโอเคโอเคให้ทุกคนได้ทักษะในความคิดในการใช้ชีวิตแล้วก็ควบคุมอารมณ์แล้วก็ มีสมาธิจิตที่มั่นคงต่อสาบันผู้นำทั่วโลกกยาเป็นคนที่ทำลายมวลมนุษยชาติอย่างเช่นยิตเลอบิลาดีนกอด์ดฟีสัดดัมฮุสซนจำไว้เขาทั้งสีคนถูกประหารด้วยการแขวนคอ,อ,อหมดแล้วโอ้อห้ามทำลายมวลมนุษยชาตินะสุดท้ายนี้ก็มีสาระมาฝากตอนท้ายเหมือนเดิมนะฮะ ผัานคอนีสีเจ็บมากไปได้มาจากไหนขอถามํถามถามเป็นข่าวสุดท้ายแล้วผมซื้อมาจากร้านเสื้อผ้านในตลาดร้านของจิปาทะเป็นผ้าเส้นหน้าสีเขียวซึ่งผมก็คิดดูแล้วอืมสวยมากผมก็เลยนำมาใช้ซื้อมาในผืนราคาผืนละยี่สิบบาทสีเขียวคนเอาเงินมาจากไหนอ่ะก็พี่สาวผมให้ตอนเช้าทุกวันวันละร้อยแล้วบางทีผมก็ขอข้าบ้างก็คือว่าคนที่นี่เขารู้จักกับพ่อแม่ผมดี แล้วเขาพ่อแม่ผมแล้วพ่อแม่ผมช่วยเหลือเขามาตลอดตลอดนานมานานแสนนานแล้วจนแม่ผมเสียชีวิตแล้วแต่ไม่ใช่แม่จริงขอ,องผมหรอกนะแม่นมผม<อ>แล้วผมก็ทำงานให้เขาช่วยเหลือเขาจนผมเป็นบ้าของผมที่เขาเป็นแม่นมของผมแต่คุณไม่ต้องรู้หรอกว่าผมเป็นลูกใครแต่จะพูดเป็นในในก็ได้นะ<อ>นี่แหละลูกชายคุยริซเบธเทเลอร์กับสันตรประภาชนพรที่สองละถอยละวอไปไปเยอะละ โอเคนะฮะเจมส์บอนด์เจมส์บอนด์ซินบัตเจมส์บอนด์นะวันนี้ก็ได้ตัวละครใหม่มาเพิ่มอีกแล้วนะฮะก็ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามมาตลอดทุกคลิปนะฮะก็หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนหายคิดถึงเทพโจนะฮะก็เอยวันนี้ยังไม่ได้ร้องเพลงเลยนี่เราจะให้อะไรอีกสุภาษตอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับสถาบันการปกครอง เด <Like> pues> well> ี๋ยวนะเดี๋ยวเดียวดียยวไม่ไม่เอาเรื่องไม่ไม่เอาเรื่องนั้นนะไม่เราควรยิงตรงเคารพตรงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทยเป็นไงล่ะประเทศไทยรวมรื่อเนื้อชาติเืือไทยเป็นประชารัฐประชาอภิไยของไทยทุกส่วนทุกคนคงร้องได้เอาละโอเพลงชาติไทยนะฮะ วันนี้มีผลงานเพลงของศิลปินคนไหนจะมาส่งท้ายสำหรับทุกคนที่รอฟังเพลงอยู่ไหมส่งท้ายเลยสำหรับคลิปนี้ขอสักเพลงได้ขอรเวลาคี่สกู นานไปแล้วเอาอย่างนี้ดีกว่าไปฟังเลยดีกว่าฟังไฮร็อกเลยเอ,าอาจจะไม่รู้ยิ่งดูเก่าๆอาจไม่เรียบร้อยพวกเราโทษทีสกอร์เปียนเดอะสกอร์เปียน g ิงอินเดียนาจไฮร็อกส ไฮร็ <Hi> อกอาจจะไม่รู้ยิ่งดูเก่าๆอาจไม่เรียบร้อยพวกเราโทษทีท <c oughs> นั่นคือไฮร็อกพันคนต่างกันร้อยพันใจล้วนมากมายทั้งเลวดีพันคนต่างกันรถต่างเอาไปหาฟังเองนะฮะอันนี้เป็นเพลงจากเทพโจสำหรับวันนี้นะฮะโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยที่เสียสละเวลา นะฮะมาให้ผมสัมภาษณ์นะฮะขอบคุณมากเลยนะฮะก็เดี๋ยวพบเจอกันใหม่เมื่อมีคนคิดถึงล็อกล็อกชาวล็อกทำมือไง <Lock. S 1> นะฮะสไปเดอร์แมนปล่อยใหญ่ปึ๊บปล่อยใหญ่ไงปล่อยใหญ่ไม่ปล่อยใหญ่แล้วเหรอเ <Lock. S 1> จ็บเจ็บนี่เนะี่โอเคขอบคุณมากครับ บายบายยังร็อกไม่มีวันตายร็อกไม่มีวันตายขอให้ทุกคนมีความสุขชื่อน,นิดนิรันร็อกไม่มีวันตายเอรูสมิสตีบัวจันเจา้าพ่อพูนแห่งไขฟง่ฟุ้งจันเจ้าแห่งไข่ฟุ้งบายบายขอดูภาพจันเจ้าอีกสักครั้งหนห่อยขอดูภาพจันเจ้าอีกสักพังเอาได้เลยก่อนที่จะไปดูภาพจันเจ้าเรามาล่ำลากันเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะไปดูภาพจันเจากับเทพโจนะฮะ อ่ะบ๊ายบายผู้ชมใชอ่ะบ๊ายบายอ่าแล้วเจอกันคลิปหน้ารายการของเราชื่อว่า Aerosmith Boy ภาคหกนะฮะเดี๋ยวเจอกันบ๊ายบายโอเค